หนูจ๋าหนูจ๋ามานี่หน่อยจ้า
อะไรเหรอคะลุง
พอดีว่าลุงหิวมากเลย ลุงไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแล้วเนี่ย ช่วยลุงด้วย ลุงอยากจะกินอะไรสักหน่อยเนี่ย ลุงไม่มีอะไรกินเลย เงินก็ไม่มี
แต่เราเหลือขนมปังแค่ชิ้นเดียวถ้าเราให้ลุงไปเราก็จะไม่มีอะไรกินแต่เราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย แต่ดูท่าลุงน่าจะยังไม่ได้กินเลยให้ลุงดีกว่า
หิวมากเลยเนี่ย ท้องมันร้องจอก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 ไม่หยุดเลย
ลุงอันนี้หนูให้
แล้วให้ลุงแล้วหนูจะกินอะไรล่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ได้ให้หนู
Uh-oh.
ยุคหนูค่ะ
ขนมปังกับหมึกกรุบเหรอหนู
ใช่ค่ะก็อันนี้ตังไว้ซื้อน้ำนะคะ
โอ้ให้ตังค์ลุงด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้หนูเป็นเด็กดีมากเลยนะ โอเค ขอบใจหนูมากเลยนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวลุงให้ของวิเศษหนูไปก็แล้วกันนะ
อันคืออะไรเหรอคะลุง
นี่ก็คือกระจกวิเศษนะ ถ้าเอาไปส่องอะไรนะ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น
ได้หนูขอลองได้ไหม
หนูค่อยเอาไปลองที่บ้านนะหนูนะ ตอนนี้ลุงหิวมากเลย ขอลุงกินก่อนนะลูก
ค่ะบ๊ายบายค่ะลุง
โอเคจ้า thank you นะคะ โอ้โห ใจดีมากเลย
A few moments later.
ใครเอากระจกอะไรมาตั้งไว้ตรงนี้อีกแล้วเนี่ย ลูกเหรอ ฮะ
ใช่หนูมันตั้งเองมันไม่ใช่กระจกนะมันเป็นกระจกวิเศษ
ฮะ ก็กระจกธรรมดานี่แหละไม่ใช่เหรอ
นี่อย่างนี้นะป้าอย่างนี้ฟังหนู
คือยังไง อ่ะ
คือเหมือนป้าวางด้านนี้มันก็จะโผล่ด้านหนูอีกทีนึงมันจะลับขึ้นมา
เป็นกระจกวิเศษถ้าเราเอาอะไรส่องกระจกแล้วมันจะมีอีกชิ้นนึงเหรอ
มีอีกอันนึงใช่
จริงเหรอ
จริงให้ไม่ใช่ป้าก็ลองดูเลย
แน่ใจ ทดลองดูสิเป็นกระจกวิเศษเหรอ
ลองดูเลย ใช่ลองดู
งั้นเอาลองดูจุปะจุ๊บก่อนนะ อ่ะ ส่องจุปะจุ๊บ นี่นะ จุปะจุ๊บนะ ดูสิ จะมาไหมจุปะจุ๊บ โอ้ โอเค งั้นเดี๋ยวลองอีก
ลุง
ขอลองอีก ขอลองอีก
จะเอาอะไรอีกอ่ะ
เอาขอเป็นลูกอมไอช็อกโกแลตนี่นะ ช็อกโกแลตบอล โอเคไหม ดูสิ เดี๋ยวส่องกระจกก่อนนะ โอเค ลองดูที่ 1 2 3อ๋อ เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ เห็นไหมเนี่ย ก็คือกระจกวิเศษนะ ถ้าเอาอะไรไปส่องนะ มันก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งโผล่ออกมา
จะเอาอีกไหม
ขอลองดูอีกสิว่ามันจะจริงหรือเปล่า คราวนี้ขอเอาวิตามินซีดูสิ
ไม่เป็นสีเหรอ
วิตามินซีนี่นะ
ได้
โอเค โอเค 1 2 3
เด้
โอ้ วิตามินซีมาอีกแล้ว
มีอีกไหมหรือว่าหมดแล้ว
ไม่น่าจะเชื่อเลย ขอนมอัดเม็ดหน่อยดีกว่า อยากกินนมอัดเม็ดอีกอ่ะ
เคเลย
มันมีแค่ห่อเดียว โอเคนะ เราส่องดูก่อน โอเค 1 2 3 โอ้ นมอัดเม็ดโผล่มาอีกแล้ว
เด็กได้อะไรอีก
อุ้ย กระจกนี่มันวิเศษจังเลยนะลูกเนาะ แล้วส่องอะไรมันก็จะมีเพิ่ม อย่างนี้เราก็แบบมีของเพิ่ม 2 อันเลยนะ
ใช
โอเค
่
นึกออกแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาไอ้นั้นดีกว่า พอดีว่า
อะไรอ่ะ
มันมีซื้อขนมชั้นมา
อุ้ยแล้วมันมีกล่องเดียว
มีแค่กล่องเดียวแล้วมันอร่อยมากแล้วกินกันไม่พอไงครั้งก่อนอะ
แค่มันนุ่มมาก
ไม่พอเหรอ เดี๋ยวเราไปเอาขนมชั้นมาดีกว่านะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะ โอเคนะโอเค
แค่ได้หนูแล้วขนมชั้นป่ะ
โอเค เราได้ขนมชั้นมาแล้ว ทีนี้แหละเราจะเพิ่มขนมชั้นมาอีกหนึ่งกล่องดูนะครับ เอาส่องดูก่อนนะ โอเค นับหนึ่ง สอง สามโอ้ เหลือเชื่อมากเลย เรามีขนมชั้นสองอันแล้วออกมาจากกระจก
เซอร์ไพร
โอ้ทีนี้ขนมเราเยอะเลย
ส์ เจ๋งมาก
เจ๋งมากเลยกระจกวิเศษเนี่ยสุดยอดเลย
งั้นป้าเอานี้ไปนะเดี๋ยวหนูกินอันนี้คนเดียว
เราแบ่งกันคนละครึ่งเลยนะ เรามีสองอันแล้ว โอเค